สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ พา FC มาชม
เต้าจมูก
เดก้า เดก้าพ่อใหญ่เราเจ้าอย่าไปไกลเด้อบาดทะยักกินเอาผากเดี๋ยวด้วยนะ
เดี๋ยวก็รู้
โอ้เป็นยังไงครับนี่ เช็คครับ เช็คสภาพ
เสาแข็งเป็นนายตัน
เสาตันเนาะ
เออมึงไปซื้อ
โอ้กระบะนี่ทรงดีนะพี่น้องดูอ่ะนี่
สีส้มให้กูเด้อ สวย
สวยอยู่เนาะกระบงกระบอกยาวครับกระบอกยาว6ตันยาวนะครับนี่ ดูอ่ะกระทรงกระสี
ลงมันมีตัดเนาะรุ่นนี้
และตึม
บ่เขาคือหัวเหย้าเด้อ
10 ขีด เออป้าวี่มันปั๊มสูงกว่าเราตั้งมาได้ป่าวะลงไหมเจ้าไม่ได้ตั้งมั้งมั้ง
บอกเป็นหยัง
ลมขึ้นดีครับ บ่นะตรวจ
ทีนี้ได้ก็สิรวมแน่แล้วนี่ไป
เออ
ไปหลายวันนี้เนาะ
นั่นแหละโอ้ไม่ต้องสืบแล้วเนาะ ธรรมดาป่ะ นี่ครับพี่น้อง
ตรวจด้วย
เดี๋ยวปลาเราจะเทสให้ดูนะอู้คันนี้ช่วงล่างสวยครับ ดูเต้านงเต้าแหนบนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่
19ของเรา
เต้านงเต้าแหนบเดิมๆครับแหนบไม่มีหักเลย
เบอร์19
อันนี้เป็นช่วงสั้นแท้นะครับมาจากนอกเลยนะครับ
จำ
เอกสารอินวอยนะครับคันนี้
เขาเนี่ย ตัวละ
สีเดียว
ดูคัสซีครับ
อันนี้เบอร์ 19 ตัวเดียวบ่
คัสซีเขานี่แจ่มมากครับ รีวิวให้ดูปลาเราไปลองมาแล้วหนึ่งรอบนะครับดูพอข้างครับ พอข้างสวย ยางเรเดียน6เส้นนะครับ พื้นกระบะสวยดีนะครับแต่ว่าแผงข้างใช้ไม่ได้นี่ พื้นกระบะก็ใช้ได้อยู่แผงข้างมันขี้เหร่ครับนี่ต้องเปลี่ยนแผงข้างใหม่ นะครับฝาท้ายมีฝาท้ายก็ฝาท้ายยังสวยอยู่เพราะรถไม่ได้ใช้ฝาท้ายครับ รถวิ่งทอยเศษไม้ เศษไม้เศษวัชพืชอะนะครับ นี่ แบตเตอรี่ไม่มี แต่ว่าเดี๋ยวเราที่อู่เราใส่ไปนะครับ ชุดเบรกนี่ใช้ได้หมดครับเราไล่ดูหมดแล้วนะเมื่อเช้าคลัตช์ใช้ไม่ได้ครับก็เปลี่ยน
เบอร์ 17เลย
ลูกยางคลัตช์ใหม่ลูกยางคลัตช์แตกนะครับ
ลอง19ผม
เกียร์เป็นเกียร์ใหญ่นะทุกคน
เอา
นี่
ไก่อย่างที่มาอยู่นี่ไง
17ไฟป้อมบ่
กูก็ไม่ได้เลี้ยงไก่
ใครปลอมวะเครื่อง
บ่แล้ว นี่
ไอ้ป้อม
เอ้าไม่ได้เลี้ยงไก่กับมีไข่เว้ย
นี่ครับเครื่องก็สภาพแห้งมากครับ
<laughs> ไม่มีควันครับว่าท่าน
ปั๊ม พาวเวอร์กระปุกนี่แห้งครับรถเดิมๆเลยหัวก็ไม่ผุนะทุกคน
เดี๋ยว
นี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ลงมาหมุนก่อนก่อนแล้วมันจะเอาเงิน
ใต้
ตรงประตู
วันกาวันเขาจัง
ดู สวยครับ จงตัวจามก็มีครบเลยแหนบลงแหนบหน้าเดิมๆเลยครับ
หมุนเขาก่อน สามรอบก่อน
คันหน้าผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างสวยมากครับ สวย คือคำว่าสวยก็คือต้องเดิมนะครับนี่ ทุกคน
เอาปากกามันนี่ก็ยุ่งเลยป่ะท่าน
อันนี้
ได้
ฮัลโหลครับ ครับ แยกก็ขายยกก็ขายครับ ครับ อ๋อของเดกานะ 10,000ครับพี่ กะ ได้ แมนจุดข้านจุดอันนี้มันแหละกันทรงกันซึงอ่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลย ครับ
เอาก็รวมสิ
แมนเก่านอกสภาพเก่านอกเลยช่วงล่าง
ไม่ได้ขวม
ครับผม
แสนแล้วนะ เอา
นี่ครับก็ลูกค้าก็มีโทรมาสอบถามนะครับ นี่กำลังเช็คนะเพราะงี้เรานี่ เบิ่งว่าโอ้รถเจ้าคือหลายสูบเสีย
เดี๋ยวมันตาม
นู่นนะ เอากุญแจให้ผู้ดำที่ละเช็คไม่ใช่ว่ารถเรามาสภาพไหนขายสภาพนั้นนะครับเห็นแต่เก่าๆอย่างนี้เราก็เช็ค ทำงานได้ยกดำได้นะครับ
ได้ดี
พ่อได้เติมน้ำมันดำยัง
เรียบร้อย
เติมคือดำขึ้นดีป่ะ
จวดเลย
นี่ครับ
เข้ามาเลย
เข้ามา
ก็มาให้
ทางผุ่นวะ
นี่นะมันดีไปโอ้
เนี่ยเครื่องแห้งเลยครับดูยังไม่ได้ล้างนะครับสภาพเดิมๆเก่าเก็บพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไป
ยังไม่ได้ล้างครับ
ยุ่ง
แต่เครื่องก็มีไอหน่อยนะโทษนะมีไอนะครับ มีไอนะ
ไอ้ของดี
<laughs> ไอเกือบมัน <laughs> เกือบสมัครไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่เราอะ
ของเตะเนาะ
ขวดนี่ซุปให้ครับนี่ธรรมดาครับ ของเก่านะครับเนาะของเก่า
โอ้เดี๋ยว มึงจะพึ่งว่าขายเด้อตัวนี้ต้องให้มันขายในอื่นก่อนเดี๋ยวไปขายค่าหนากูก่อนกูไม่ได้ขับดิ
ต้องขายอย่างอื่นให้ได้ก่อนจังสิแยกใครจะเอานะครับก็ชุดดำก็ขายนะครับนี่ชุดดำ สวยนะครับแต่ว่าแผงข้างไม่สวยนี่ดูให้ดูเลยครับแผงข้างตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ ก็ตรงดีครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับนี่ แต่ว่าแผงข้างไม่สวยก็เปลี่ยนเอานะครับกระบอกคัสซี
30,000บ่
เทียมช่วยนะครับโอ้ 30,000นะโอ้ 40,000ไป
ฮะ
40,000ไป 40,000ให้ทั้งชุดเลยครับชุด
แต่ซื้อน้ำ
ปั๊มเปิมดำ
บอเบียร์ได้ 40,000เนี่ยซื้อน้ำปลาเรา30,000
ซื้อน้ำปลาเรา 35,000 ซื้อน้ำผมได้ 40,000
เรียกเอาว่าซั่น
แม่นเลือกเอาครับ
แต่ว่ามาพ่อปลาเราจังได้ถือเด้อ เอออะไรค่ายอันค่ายก่อนนาย
นี่
บ่ต้องหมุนเขาหมุนเขา
อยากฟังเสียงเด้อนี่มัน
มึงมาเบิ่งมันเป็นจังไดนี่
สิได้ติดง่ายบ่นี่
เฮ้ยมาจับยังไงเนี่ย
นี่
ไปพี่ไปเบิ่งกันที่ล่ะ
มึงมาเบิ่งมันกูมูจะเฮ็ดตัวนี้
ภายในหัวก็ประมาณนี้ครับนี่เบาะไม่มีนะครับเบาะซ้ายไม่มีนะครับ
มันก็เป็นคือหัวน็อตเท่าแหละหมุนเขาหมุนออก
นี่ คอนโซลด้านบนก็ครบเลยนะครับนี่ไอไฟครบ นี่ก็ครบปลอกพวงมาลัยก็มีนะแต่ผมยังไม่ได้ใส่ครับ นะครับ ด้านบนก็โอเคนะครับนี่ โอเค โอ้
หัวไม่มีผุ
หัวไม่มีผุ รถใช้มือเดียว อีกมือจับประตู พูดนะโอ้นี่บอกกุญแจสตาร์ทเฮา พอชึ่งเล่นบ่พ่วงเป็นบ่ล่ะ
มือไว้
หนีบไปเลยบ่
นี่นี่ได้เลย
เอาบ่ต่อขัวอู้เจ้าอย่าหมุนขัวแห้งหลายมันสิกิ้วเนาะ
ได้ละสายมัน
พุ่นดิ
บ่ต่อไปก่อนเดี๋ยวเอากุญแจกูมาเสียบหมุนหันมันหาเตรียมติด
เอามันสตาร์ทได้อยู่บ่
ลองเบิ่งก่อนกุญแจก่อนบ่ได้เสีย
นั่นแล้วขัวบวกนะมาใส่ไม่ใช่เหรอ
ลบหัวนี่
บวกโอ้เนาะ
บวก
เออ พอบวกมันสิลบแตกใส่ตาเจ้าเลยนั่นขัวบวกกันนั่น นั่นแหละบวกแล้วก็ลบคีบใส่เหล็กแล้วก็ มาสตาร์ท
มันทำตายตัวนี้มันออกมาก่อน
สตาร์ทเป็นบ่
น็อต
สงสัย
อันตกหลุม
นี่โอ้ของแท้ครับ มีห้างแตนเฝ้าพ่อมึงของแท้เลยครับนี่ลูกมันยังมีอยู่นะครับนี่ แต่ว่าตัวแม่มันนะผมจูดไฟจูดออกแล้วครับ ช่วงล่างสวยนะครับคันนี้ แหนบเนิบนี่เดิมๆเลยครับดูอะ ดูแค่น็อตนี้ยังอยู่นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับรถนี่ตัวน็อตรัดแหนบยังอยู่ทุกตัวเลยนะครับ
เนี่ย
กระบงกระบะ
เปิดประตู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งได้ โอ้ เท่โพดเนาะอู้ระบบแม่พี่น้องเอ้ยใส่อันเสียกฟางเนาะ โอ้เกินไปเนาะนี่ โอ้เสียยี่ห้อวัดไปเราเดก้าไหม โอ้ ว่าผ่านเลยนี่ อยากฟังเสียงกันได้ด้วยนี่ เดี๋ยวป๋าต่อแบตให้ครับ ป๋าบอกว่าปลุกเสกติดแล้วด้วยคันนี้ ผู้ใดอยากได้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับเบอร์โทร 0884746382 นะครับย้ำนะครับใครสนใจอะไรชิ้นไหนหรือยกคันก็เบอร์โทร 0884746382 นะครับผม ติดต่อได้ 28 ชั่วโมงนะครับนี่
เอาไปพ่วงแดด
อ่ะ นี่ติดแล้วนะครับทุกคน ไม่เราโอ้ทายว่าท่านมากันข้าจะจับประตูให้เพิ่น ว่าน่ะ
เปิดแน่
โอ้เครื่องดีได้เพิ่น มาตรฐานครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวป๋าเราจะดิฟให้ดูนะทุกคน ป๋าแกบอกว่าขับดีมากคันนี้นิ่มนะครับบ่นิ่มจังไหนแหนบเดิมเนาะแหนบไม่ได้เสริมเนาะพี่น้อง แหนบมันเดิมๆเนาะ เออยกดำหน่อยป๋า มันก็นิ่มดีแหละพ่อใหญ่เรา ก็นิ่มดีแหละ บ่แม่นตัวนั้นยกขึ้นเออ โอ้ บ่ลงเลย
บอกกันน็อตยัง ให้น็อตออกอีก
<laughs> เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ใส่ตัวดำมันบ่ลง
มันเขาเลิกพูดว่าป่ะพี่
มันเหมือน แลไป
ควันจะขาวๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าเครื่องมันมีไอนะครับเครื่องถือว่า โอ้เครื่องประมาณ 70% นะครับนี่ก็จะมีควันหน่อยนะครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าเสียงนิ่มดีนะทุกคนเนาะมีไอระบายหน่อยนะครับ
ร้านลงมา
ก็
ลงแล้วนี่
ร้านจะเปล่าลง
ลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้วแกกดลงแล้ว มันบ่ลง
บ่ลง
เออคายอีกคายไปเรื่อยๆจนมันลงอ่ะ
พอเจ้าโตไหนมันลง
เอาว่าไงเรา เฮ้ย
ก็เบรกไว้เลย
อ๋อ ตั้งทางไหม
ไป <laughs> ลูกน้องเตรียมโบกเลยไปกระจกซ้ายบ่มีอีกซ้ายห้างซ้ายห้าง <laughs> เนี่ยขับได้ครับทุกคน เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เดกาไปเนี่ยเรา โอ้เสียงเงียบดีเนาะพี่เนาะ เสียงเงียบดีครับ นี่โอ้เปลี่ยน แผงข้างใหม่อย่างเท่เลยครับทุกคน เพื่อนน่ะ
ราคามัน65
เนาะ โอ้ยกวดขาวเลยไม่ใช่เรา ว่าน่ะ ว่าน่ะ ไปแล้วโอ้ควันขาวครับ แม่มึงเบนไฮเลยพะนี่นี่ เป็นไหน
เหยียบใส่คนกักกันสมัครตาย
อีปอเบิ่งพี่น้อง เบิ่งควนวะบ่เห็นทางเลยแม่ โอ้ สงสัยมันน้ำมันเครื่องมันเก่าวะป่ะพี่ โอ้มาตรฐานเนี่ยครับเห็นห้องเลยครับผุ่นบ่ทันเห็นว่าดากรถอยู่
ลืมเลย
นั่นเหรอ
ลืมจะเอาลูกยางตัว
มาแล้วครับพี่น้องอีปอพ่อใหญ่เรา เขาจะมาจับเจ้าตี
เบรกอยู่เลย
นี่ว่ะ
แตกเลย
พูดอ่ะ ไปเลยเอ้า เอ๊
ขึ้นได้วะเนี่ยวะ
เป็นไหนแม่ง
คนหายตัวน่ะ
หัวปลาดุกหัวปลาดุก
หัวปีเลยเสียบวะ
โอ้เงียบมากครับดูอะ
ยังบ่
รอบผู้เด็กกาบ้างนี่
ถามเตียนเลยว่าเดี๋ยว
ไปลองเกียร์ ไปลองเกียร์ มันถืกรอบเจ้าบ่ ไป ไป เออ มันคือมักบ่รอบ เออ แม่ควันมันทันออกเบิดเลยบ่เนี่ยเรา เออ ออกข้างหน้าหลายกว่าว่ะ ควันแหม ควันน่ะ
บ่ค่อยเหยียบคือแต่ผมเหยียบมาถ้าเขาที่รถเขาเหยียบ
โอ้ ตอดบ่ ตอดบ่
ขาต่ำเด้อพี่ ขาต่ำ จะไปถามขามันต่ำ
เหยียบคันเร่งปล่อยโดดไปเลยเอ้า เออ
โอ้ย มันของแท้เนาะ
นั่นน่ะ เซียนเดกาก็ เว้ย เออ โอ้ โอ้ เข้าท่าเนาะ
เออ
มาตรฐานครับพี่น้อง
ขี่ดีไหมนาย
ขี่ดีป่ะ ไปเจิดไปบ้านหงส์เลยเห็นป่ะ ไปบ้านแหว
เออ
เออ ต่อท่อไปสวมเลย ตายเลยหนู
ตายหนู
เออ โอ้ย อย่าว่าป๋าวีไปดับอยู่พุ่นเด้อ
รอบพอดีเกียร์หนึ่งก็ได้
อู้ อย่าว่าพอดี เห็นแล้วมันยังไวไหม
เออ บ่รอบ
แม่นเหรอ เออ เกียร์หกแล่นไวอยู่เด้เนาะ
ว่าบ่เกียร์หก หกนี่ว่ามันเติบหนึ่งอยู่
เออ เฮ้ย โทรมา มาตรฐานครับพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่เราว่าถืกใจคักว่าซั่น